ยายจี๊ด แม่มีเรื่องจะคุยด้วย
พอดีว่าจี๊ดเนี่ยมีนัดกับใจดีเอาไว้ค่ะแม่เดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกันนะคะ
พ่อก็มีเรื่องที่จะคุยกับจี๊ดเหมือนกันลูก
พ่อคะพอดีว่าจี๊ดเนี่ยมีนัดกับอลิสเอาไว้ค่ะเดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกันนะคะ
ยายจี๊ดนี่ตกลงนัดใครกันแน่
ก็นัดทั้งอลิสแล้วก็ใจดีไว้ค่ะเรื่องสำคัญมากเดี๋ยวเดี๋ยวจี๊ดกลับมานะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
ยายจี๊ดยายจี๊ด แล้วคุณมีเรื่องอะไรจะคุยกับลูกคะ
ก็เห็นเทวันมันบอกว่า ยายจี๊ดเนี่ยไปเยี่ยมไอ้เสกถึงโรงพยาบาล แต่ว่าไม่ได้เจอเพราะว่าลูกสาวมันห้ามเอาไว้ก่อน สงสัยว่ากลัวจะอาการกำเริบถ้าได้เห็นหน้าลูกเรา
ใจอ่อนไม่เข้าเรื่องพูดอะไรก็ไม่ฟัง
แล้วคุณน่ะมีเรื่องอะไร
ฉันก็จะคุยเรื่องงานแต่งงานกับลูก
นี่นายดิ่ง ขอคุยด้วยหน่อย
มีอะไรอีก
เรื่องคุณแม่
ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวแม่คุณรู้เข้าผมก็โดนอีก
ขอมือถือหน่อย
จะเอาไปทำอะไร
เอามาเหอะนะเร็วๆหรืออยากให้คุณแม่เห็น
อืม
ก็ถ้าเกิดว่าเราเจอกันไม่ได้เนี่ย ก็คุยโทรศัพท์กันแทนแล้วกัน
อืม
นี่ นายเป็นผู้ชายคนแรกที่ฉันให้เบอร์นะรู้ไว้ซะด้วย
ต้องดีใจ
ใช่สิปกติฉันไม่ได้ให้เบอร์ใครง่ายหรอกนะ
ต้องซาบซึ้ง
ฟังเฉยๆไม่ต้องพูดอะไรก็ได้นะ ฉันขอโทษเรื่องคุณแม่ด้วยนะ ยังเจ็บอยู่ปะ จะไม่พูดอะไรเลย
อ้าว ก็คุณบอกให้ผมฟังเฉยๆ
กวนฉันเหรอ
ไม่ได้กวนตกลงจะเอายังไงกันแน่เนี่ย
ก็เอาแบบที่พอดีพอดีอ่ะเป็นปะ
เป็นฟังนะ ผมไม่ได้เป็นอะไรหรอก ไม่ต้องห่วงผม ผมเองก็ขอโทษด้วยที่ทำให้แม่คุณเข้าใจผิด คิดว่าผมจะฉวยโอกาสกับคุณแต่ผมรับรองว่า จะไม่มีครั้งต่อไปแน่ๆ
พูดดีนี่
โอเคไปแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ขึ้นรถ ฉันมีธุระด้วย
แต่ผมไม่มีธุระกับคุณน่ะ
หรือจะต้องให้ฉันใช้กำลัง
แต่พอไม่เจอมันก็เหงา มันก็คิดถึงกัน บอกเลยฉันใจบางเพราะ